เหล่าคนบาปทุกท่านผม Alastor
และ Charlie
และในวันนี้เนื่องในโอกาสการเปิดใหม่ของโรงแรมฮัสบิน
ที่จริงมันต้องโรงแรม
สุดยอดงั้นมาเริ่มกันเลย คุณคิดว่าไงถ้าผมบอกมีสถานที่หนึ่งที่ที่แสนสบายและไม่ต้องกลัวเพศภัย
ก็ฟังดูน่าสนใจนะ
และถ้าหากคุณนั้นอยากปรับตัวให้ดีกว่าเดิมงั้นก็เชิญเลยเข้ามาที่โรงแรมเรา คุณจะได้รับความหฤหันที่เราได้เตรียมเอาไว้
ไม่อันที่จริงเรานั้นมีนมและผ้าห่มอุ่นสบาย
เครื่องในกระจายพร้อมเสียงกรีดร้อง
มีทั้งขนมและก็อ้อมกอด
ช่างน่าอดสู
ถ้าเธอยังอยู่
พวกเราก็พร้อมต้อนรับยินดีต้อนรับคนบาปทุกๆท่านสู่โรงแรมของพวกเราที่จะช่วยให้ความทรมานนั้นบรรเทา และด้วย passion เธอ
และพลังใน
พวกเรานั้นจะทำให้ได้ในนรกนี้จะเป็นดังสวรรค์
หากเธอนั้นอยากยับยั้งความโหดร้ายข้างในฉันนั้นเข้าใจจะไม่ปล่อยเธอหลุดไป
ฉันเห็นด้วย
แล้วก็เธอตรงนั้นด้วยที่กำลังบอบช้ำไปทั้งหัวใจ เราคงต้องรีบช่วยก่อนที่จะสายไป
จัดให้เลยงั้นจ้างพวกเขาเข้ามาให้เป็นส่วนหนึ่งของเราดีไหม
แต่ที่เราต้องทำคือช่วยพวกเขาให้ได้กลับตัวกลับใจ
หยอดคำหวานๆใช้งานให้หนัก
ทำให้พวกเขานั้นได้ตระหนัก
แล้วก็นำพวกเขามาต้มทำแกงเสิร์ฟเป็นมื้อค่ำ
นั่นแย่มาก
โลกสวยเป็นเจ้าหญิงไปได้
ไปตายซะ
ก็ตายอยู่แล้วนะที่รักขอต้อนรับเราคนบาปทุกๆท่านสู่โรงแรมของพวกเราที่จะช่วยให้ความทรมานนั้นบรรเทา และด้วย passion เธอ
และพลังใน
พวกเรานั้นจะทำให้ได้เอาเวทีนี้จะเป็นดังสวรรค์ อีกครั้งหนึ่งแก่คนที่อยากเริ่มต้นใหม่ ด้วย passion และพลังของพวกเราจะทำให้ได้สมหวังจะให้นรกแห่งนี้ได้เป็นดังเหมือนสวรรค์ของว่างไหม
ขอผ่านล่ะ
Yeah!